คนดูอยู่ทาง Facebook หกพันหนึ่ง YouTube สามพันแปด นะก็ประมาณเท่าไหร่ หนึ่งหมื่น คน TikTok สี่ร้อยหกสิบสี่ เข้าใจนะครับนี่คือสิ่งและวันนี้มีข่าวนะครับว่าตำรวจสั่งมีความเห็นทางคดีควรสั่งฟ้อง แล้วก็จะมีการนำตัวนายชัยพลกับยูทูบเบอร์อีกกี่คนก็ไม่รู้ พาไปส่งพนักงานอัยการเพื่อที่จะพิจารณาว่าจะสั่งฟ้องหรือไม่อย่างไรก็เป็นคดีบุกรุกป่านะตามกฎหมายป่าไม้และกฎหมายป่าสงวน นะอ่าคดีอะไรอ่าเขาเรียกอะไร อ่าบุกรุกป่านะเรียกเรียกภาษาชาวบ้านบุกรุกป่าแล้วกัน นะแล้วก็ไอ้ครอบครองไม้อ่ามาฆ่าแต่อะไรอะไรพวกนี้เห็นก็บอกว่ามีสามข้อหาห้าข้อหาอะไร นี่นายชัยพลก็โดนไปอีกดอกนะ นะส่วนจะสั่งฟ้องไม่ฟ้องก็รออัยการก็ต้องไปส่งสำนวนที่อัยการและหลังจากนั้นก็ต้องไปฟังคำสั่งว่าจะสั่งฟ้องไม่ฟ้องอะไรไง นะครับแต่ตำรวจมีความเห็นทางคดีควรสั่งฟ้องก็ดูกันต่อไปแต่คดีต่างๆที่ผมกราบเรียนมานะครับนายชัยพลยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ตามรัฐธรรมนูญเพราะยังไม่มีคำพิพากษาของศาลแต่ตอนนี้ตำรวจเขาก็มั่นใจว่าเขามีหลักฐานพอสมควรว่าน่าจะได้กระทำความผิด น่าจะได้กระทำความผิดเพราะฉะนั้นก็ว่ากันต่อไปว่านายชัยพลจะรอดหรือไม่ นะก็เป็นสิทธิ์ของนายชัยพลที่จะมีทนายความหลายคนเพราะนายชัยพลเป็นคนดังมี เอฟ ซี เยอะ นักกฎหมายหลายคนก็อยากจะเข้าไปเกี่ยวข้องก็ธรรมดาครับเพราะก็ เอฟ ซี เยอะ ส่วน จะแพ้หรือชนะนายชัยพลก็อยู่ในพยานหลักฐานในสำนวนว่าจะรอดหรือไม่รอดก็ว่ากันไปก็ดูกันต่อไปว่านายชัยพลจะรอดไหม อืม นะส่วนทนายความของนายชัยพลก็อ่าก็มีคดีเหมือนกันก็เป็นผู้ต้องหาเหมือนกันก็ดูกันเห็นมีอยู่ห้าหกคดีหรือไงเขาเขาพูดเองในรายการเฮ้ผมฟังเนี่ยรู้สึกจะเป็นอ่าช่องเจ็ดไหมรายการถกไม่เถียงอะไร ก็ทั้งทนายความก็เป็นผู้ต้องหานายชัยพลก็เป็นผู้ต้องหา นะเออแล้วก็ต้องเรียกบางทีก็ ทนายความผู้ต้องหาทนายความเป็นผู้ต้องหาอะไรก็ว่าไปแต่ ทั้งทนายความทั้งนายชัยพลก็ถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ยังไม่มีศาลไม่ตัดสินก็ว่ากันไปทุกคนทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นไปตามกรรม นะใครทำอะไรไว้ก็ได้อย่างนั้นเราก็ไม่รู้ว่า ความจริงแล้วนายชัยพลทำผิดหรือถูกอะไรต่างๆก็เป็นหน้าที่ศาลไม่ใช่หน้าที่ผมก็ดูกันต่อไปครับจุกรู นะจุกรูนะครับ นะตอนนี้ก็คนดูทาง YouTube ก็ สี่พัน กว่า Facebook หกพันสองร้อย ก็หมื่นกว่า TikTok สี่ร้อยหกสิบเอ็ด ว่ากันต่อไป เรื่องต่อไปดาราอะไรอ่ะนะชื่ออะไรอะไรดาราผู้หญิงอ่ะนะที่จังหวัดอยุธยาหรืออะไรชื่อดิวชื่ออะไรอิสลาแหละ ที่วันเกิดเนี่ย แล้วไปขออนุญาตปลัดอำเภอ แล้วก็จุดพลุ ตอนสี่ทุ่มหรือไงกลางคืนน่ะ นะอันนี้ก็เป็นข่าวดังฮะหนุ่มกรรชัยออกมานะครับว่าให้ให้มีมารยาทบ้าง นะขออนุญาตแล้วได้รับอนุญาตจุดพลุไม่ผิดกฎหมายแต่ต้องมีมารยาทบ้างอันนี้หนุ่มกรรชัยบอกผมก็เห็นด้วยกับหนุ่มกรรชัยครับต้องมีมารยาท ไม่ใช่ว่าเราเป็นดาราเรารวยเราดัง เราอยากจะทำอะไรก็ได้ นะฉลองความรักฉลองวันเกิดเรื่องส่วนตัวของเราจุดพลุเสียงดงเสียงดังทำได้หรือไม่ควรไหม ผมได้รับโทรศัพท์จากคนแถวๆอยุธยาเขาบอกมาว่าให้ไปดูคำสั่งของปลัดอำเภออนุญาตให้จุดพลุนะวันเดียวกันหรือเปล่าถ้าจุดพลุผิดวันก็มีความผิดนะครับผมได้ข่าวมานะ นะไปดูนะครับวันจุดพลุกับวันที่ได้รับอนุญาตจุดพลุเนี่ยวันเดียวกันหรือเปล่าถ้าคนละวันก็มีความผิด มีคนที่อยุธยาเขากระซิบมาแต่ผมไม่รู้ว่าจริงหรือเท็จไปดูนะครับได้รับโทรศัพท์เมื่อเช้านี้ อันที่สองเนี่ยครับอ่าปลัดอำเภอเนี่ยให้จุดให้จุดพลุนะให้จุดพลุกี่ดอกคุณจุดเกินหรือเปล่า นะเสียงโด่งเสียงดังต่างๆเนี่ยคุณไปดูคำสั่งอนุญาต ฝากโรงพักสถานีตำรวจไปดูแลนะครับผมได้ข่าวมามีคนก็โทรมาบอกอาจารย์เดชาคนแถวๆอยุธยา นะ นะแล้วก็ฝากไปยังปลัดอำเภอหรือนายอำเภอนะครับที่อนุญาตให้จุดพลุนะครับ นะครับ ทำไมคุณไปอนุญาตให้เขาจุดพลุกลางค่ำกลางคืนนะ นะเพราะอะไรมันไม่ใช่เทศกาลมีคนก็กระซิบมาพรรคพวกผมก็มีอยู่กรมการปกครองเนี่ยเขาบอกมาทำไมคุณไปอนุญาตมันไม่ใช่ช่วง ส่งท้ายปีเก่า นะ นะครับ มันไม่ใช่เทศกาลทำไมคุณไปอนุญาต การอนุญาตของคุณเนี่ย ชอบด้วยกฎหมายไหม นะครับ ระวังนะคนที่อนุญาตนะครับไปดูนะครับมันว่ามันควรอนุญาตไหมจะผิดวินัยไหมอาญาไหมหนึ่งห้าเจ็ดไหมผิดวินัยไหม นะต่อไปใครแต่ใครจะจัดงานวันเกิดก็ไปขออนุญาตจุดพลุกันกลางค่ำกลางคืนได้ไหมท่านจะอนุญาตไหมหรืออนุญาตเฉพาะ นะดาราผู้หญิงคนนี้ หรืออย่างไร นะเดี๋ยวก็คงจะมีการตรวจสอบเรื่องการอนุญาตให้จุดพลุนะฮะ แล้วต่อไปใครอยากจะจุดพลุกันค่ำกลางคืนก็ไปขออนุญาตท่านท่านจะอนุญาตไหมอ่ะหรือจะอนุญาตเฉพาะดาราผู้หญิงคนนี้ชื่ออะไรน้องดิวน้องอะไรแต่ผมไม่รู้จัก ผมไม่ใช่คนวงการบันเทิง ก็ไปตั้งคำถามไปมีคนก็ถามมาคุณจะอนุญาตไหมล่ะ สี่ทุ่มห้าทุ่มอะไรต่างๆจะไปจุดพลุฉลองวันเกิดแหมนะอ่าบางคนบอกเฮ้ยเดี๋ยวผมจะฉลองวันเกิดเมียผมหน่อย เพราะเมียผมเป็นดาราเป็นคนในวงการบันเทิงเป็นคนระดับ วี ไอ พี เดี๋ยวผมจะไปขออนุญาตผมผมมีเมียเป็นดารา เอ่อจะขออนุญาตจุดพลุหน่อยปลัดอำเภออนุญาตไหมอนุญาตทุกคนหรือเปล่าเคยเคยปฏิบัติไหมเพราะฉะนั้นถ้าอะไรถ้ามันดูแล้วไม่เข้าท่าเข้าทาง นะครับถ้าดูแล้วมันไม่เข้าไม่เข้าท่าเข้าทางนะท่านไปอนุญาตนะท่านก็จะต้องผิดวินัยหรือไม่ ฝากกรมการปกครองฝากรัฐมนตรีมหาดไทย นะครับ ฝากไปถึงพลเอกอนุพงศ์รัฐมนตรีว่าการลูกน้องท่านไปอนุญาตแบบนี้มันทำได้ไหมชาวบ้านเขาเดือดร้อนหมาเหมอไอไอเฮงวิ่งหนีใหญ่เลย นะหมาเนี่ยที่ที่ตกอกตกใจดึกดึกเดินเดินมีคนมาจุดพลุวิ่งหนีไปกว่าจะตามจับมาได้เนี่ย ไอเฮงชื่อเหมือนหมาผมเลยวิ่งกระเจิงเลยละตกตกตกใจนึกว่าใครยิงปืน นะ นะคนแก่คนเฒ่าคนติดเตียง รับผิดชอบอะไรแค่ไปขอโทษเขาจบหรือไง นะ คนเหล่านี้ยังมีที่ยืนในสังคมหรือไม่อย่างไรหรือคิดว่าเราเป็นดาราเรารวย เกิดมารวยมาดังอยากจะทำอะไรก็ได้เช่นนั้นหรือ นะคนวงการบันเทิงผมว่าดาราเดี๋ยวนี้ บางคนเดี๋ยวนี้แม่งเสื่อมลงทุกวัน นะ เสื่อมลงเรื่องกิริยามารยาทเนี่ยบางทีไม่ผิดกฎหมายแต่แม่งมีมารยาทคำนึงถึงไหมผมเห็นด้วยกับหนุ่มกรรชัยพูดถูกฮะ เนี่ยหนุ่มกรรชัยเนี่ยคนในวงการบันเทิงด้วยกันเนี่ยหนุ่มกรรชัยต้องออกมาเตือนพวกเดียวกันเนี่ย เหมือนผมเนี่ยวงการทนายคนไหนไม่ดีนะผมก็เตือนนะ วิ่งเต้นล้มคดีเป็นทนายเสือกไปรับวิ่งเต้นล้มคดีอย่างเงี้ยผมต้องเตือน นะครับเพราะอะไรมันใช้ไม่ได้ไงเป็นทนายรับว่าความเสือกไปรับวิ่งเต้นที่ผมพูดเนี่ยผมไม่ชอบโดยเฉพาะทนายรุ่นน้องๆเนี่ย ผมเตือนนะอย่าไปวิ่งเต้นเพราะวิ่งเต้นต่อมาก็โดนหมายจับมันก็หมดอนาคตความน่าเชื่อถือแม่งก็ไม่มีที่ผมพูดในผมถึงน้องๆทั่วไปอย่าไปคิดว่าเป็นใครนะบางคนบอกพอวิ่งเต้นล้มคดีทนายแล้วไม่มีใครแล้วนอกจากผมครับนะอย่าไปคิดอย่างนั้น คนที่ทำอะไรไม่ดีในวงการทนายมันก็มี นะบางคนบอกพอบอกวิ่งเต้นล้มคดีไม่มีใครแล้วครับนอกจากผมครับเพราะไม่มีใครเขาทำครับเพราะทนายเจ็ดหมื่นกว่าคนเป็นคนดีหมดอย่าไปคิดอย่าไปคิดเอาเองว่าเป็นตัวเรา อาชีพผมเนี่ยดูเนี่ยทีนะไปวิ่งเต้นล้มคดีไปทำเอกสารปลอมช่วยพ่อค้ายาเสพติดไปนำสืบเท็จ อาอาชีพผมเนี่ยมีทนายบางคนบางท่านซึ่งไม่รู้เป็นใครแล้วสุดท้ายแม่งก็หมดอนาคต วันดีคืนดีไอ้ผู้ต้องหา ที่ทนายความบางคนบางท่านรับตังไปแล้วมันช่วยมันไม่ได้มันไม่ได้ลดโทษมันก็ต้องมาแฉ พอมาแฉปุ๊บชิบหายไม่เรื่องแม่งก็แดง อ้าวทำไปทำมาอ้าวกลายเป็นอะไรลายเซ็นตำรวจปลอมเอกสารปลอม การสืบพยานหลักฐานในศาลแม่งปลอมหมดเพราะเงินแม่งเสียไปแล้วมันไม่ได้ประโยชน์ไอ้พวกค้ายาแม่งก็ต้องไปไงมันก็แฉพอแฉมาทนายความน้องๆพวกนี้ก็ติดคุกซึ่งมีน้อยมากในวงการวิชาชีพทนายความ สุดท้ายศาลก็ไปยื่นคำร้องต่อศาลออกหมายจับ นะ นะก็ต้องไปต่อสู้คดีในชั้นศาลว่าวันข้างหน้าจะหลุดจะรอดหรือไม่แต่ในชั้นนี้ก็ถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์แต่อนาคตแม่งก็หมดแล้วใครก็จะไปจ้างพวก พวกทนายความเหล่านั้นหนึ่งเสื่อมเสียเกียรติศักดิ์วิชาชีพทนายความ เราเป็นทนายความเนี่ยนะเงินทองก็อยากได้ต้องกินต้องใช้แต่ต้องทำมาหากินสุจริต เป็นทนายไม่ใช่รับวิ่งเต้นคดีเป็นหมอไม่ใช่รับจ้างทำแท้งเป็นตำรวจไม่ใช่ตบทรัพย์ ทุกอาชีพ คนส่วนใหญ่ในวิชาชีพไม่ว่าตำรวจไม่ว่าหมอไม่ว่าทนายความส่วนใหญ่เป็นคนดีแต่ไอ้พวกที่มันทำเลวระยำมันมีไม่กี่คนหรอก นะได้เงินได้ทองมีทรัพย์สินมีรถลามีบ้านช่องกินหรูอยู่สบายแต่สุดท้ายติดคุก ถ้าสมมติพยานหลักฐานชัดวันข้างหน้าถ้ามีพยานหลักฐานมันนั่นก็ติดคุกก็หมดอนาคตเงินที่ได้ไปก็ จบหมดชื่อเสียงเกียรติยศตระกูลชิบหายป่นปี้ จุกรู อันนี้ก็ฝากไว้นะหมดไปอีกหนึ่งเรื่อง